กำเนิดสี่ สัตว์โลกก็ต่างเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปเกิดอยู่ในภูมิทั้งสามสิบเอ็ดภูมินั้น ย่อมเกิดในกำเนิดทั้งสี่คือ หนึ่ง ชลาพุชะ เกิดในครรภ์ได้แก่เกิด ที่เกิดในมดลูก คือมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่คลอดออกมาเป็นตัว และเลี้ยงลูกด้วยนม เช่นโคกระบือแมวเป็นต้น สอง อัณฑชะเกิดในไข่ ได้แก่สัตว์เดรัจฉานที่ออกมาเป็นไข่ แล้วได้รับการพัฒนาตามวิวัฒนาการ จึงฟักออกมาเป็นตัว เช่น เป็ด ไก่ นก ปลา เป็นต้น ชลาพุชะกำเนิด และอัณฑชะกำเนิดนี้ รวมเรียกว่า คัพพสยกะกำเนิด เพราะเกิดอยู่ในครรภ์ของมารดาก่อน ภายหลังจึงออกจากครรภ์ ซึ่งต่างก็อาศัยในครรภ์มาก่อน สาม สังเสทชะ เกิดในเท่าใคร ได้แก่สัตว์ทั้งหลายที่เกิดโดยไม่อาศัยท้องพ่อแม่ แต่อาศัยเกิดจากต้นไม้ ผลไม้ ดอกไม้ หรือของโสโครก หรือที่ชุ่มชื้น เช่นเชื้อโรค และสัตว์เซลล์เดียว มีอะมีบาพารามิเซียมเป็นต้น สี่ โอปปาติกะ เกิดผุดขึ้นได้แก่สัตว์โลกที่เกิดมาโดย ไม่ได้อาศัยพ่อแม่ และของโสโครก หรือที่ชุ่มชื้น แต่อาศัยอดีตกรรมอย่างเดียว และเมื่อเกิดก็เติบโตขึ้นทันทีทันใด เวลาตายก็ไม่ต้องทิ้งร่างเอาไว้ เช่นพวกสัตว์นรก เปรต เทวดา พรหม มนุษย์ในสมัยต้นกัปเป็นต้น พวกนี้ล่องลอยได้คล่อง ไม่ต้องอาศัยยานพาหนะ เป็นไปด้วยอำนาจกรรมของเขา เหมือนนกที่บินไปในอากาศ เหมือนปลาที่ว่ายไปในน้ำ มีพิเศษกว่ามนุษย์ก็ด้วยอำนาจกรรมดีกรรมชั่วของสัตว์เหล่านั้น ทำให้เป็นไป โลกหน้ามีจริง พระพุทธศาสนายืนยันว่าโลกหน้ามีจริง ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อเรื่องโอปปาติกะกำเนิดเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงถือว่า บุคคลผู้มีความคิดเห็นเช่นนั้น เป็นคนมิจฉาทิฏฐิ คัมภีร์มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสความว่า ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์บางพวก ซึ่งมีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิความคิดเห็นอย่างนี้ว่า การให้ทานไม่มีผล การสักการะบูชาไม่มีผล การเคารพนอบน้อมไม่มีผล ผลของกรรมดีผลของกรรมชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี คือบรรดาสัตว์จากโลกอื่นๆที่จะมาอุบัติเกิดในโลกมนุษย์เรานี้เป็นไม่มี โลกอื่นๆไม่มี คือสัตว์จากมนุษย์ของเรานี้ที่จะไปอุบัติเกิดในโลกอื่นๆเป็นไม่มี คุณของมารดาผู้ตั้งครรภ์และเลี้ยงดูไม่มี คุณของบิดาผู้เสียสละมอบสุขแก่ลูกไม่มี สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะตาเนื้อไม่เห็นไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ตั้งมั่นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทราบชัดถึงโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาได้เอง และสามารถทำให้ผู้อื่นรู้ได้ด้วยไม่มี รวมเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดสิบประการ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า สมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้จะต้องเบื่อหน่ายในการประพฤติกุศลธรรม สามประการคือกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริต กลับไปยึดมั่นในการประพฤติอกุศลธรรมสามประการ คือกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต เพราะเหตุที่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่เห็นโทษของอกุศลธรรม และไม่เห็นอานิสงส์ของกุศลธรรมปรโลกคือโลกหน้า มีอยู่แท้ๆสันตังเยวะโขปนะปรังโลกัง เขากลับเห็นว่าไม่มี ความเห็นของเขาจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ ปรโลกมีอยู่แท้ๆ แต่เขากลับคิดเห็นว่าไม่มี ความคิดของเขาจึงเป็นมิจฉาสังกัปปะ ปรโลกมีอยู่แท้ๆแต่เขากลับพูดว่าไม่มี คำพูดของเขาจึงเป็นมิจฉาวาจา ปรโลกมีอยู่แท้ๆแต่เขากลับกล่าวว่าไม่มี คนเช่นนี้ชื่อว่าคัดค้านคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้กล่าวยืนยันว่าปรโลกมีอยู่ พระพุทธศาสนายืนยันว่าคนเราตายแล้วเกิดจริง คนเมื่อตายแล้วถ้ามีกิเลสก็ต้องเกิดอีก ถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่เกิดอีก สำหรับผู้ที่หมดกิเลสนั้น หมดปัญญาไปแล้วเขาย่อมเข้าสู่นิพพาน ส่วนผู้ที่ยังมีกิเลส เมื่อตายแล้วก็ต้องไปเกิดอีก ตามแต่วิบากกรรมที่ตนได้เลือกกระทำไว้แล้วนั่นเอง ตามหลักพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ภพภูมิที่สัตว์โลกไปเกิด มีสามสิบเอ็ดภพภูมิ คือสวรรค์หกชั้น รูปพรหมสิบหกชั้น อรูปพรหมสี่ชั้น อบายภูมิสี่ ในวงเล็บ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์โลก ในอบายภูมิสี่ ยกเว้นนรกแล้ว สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายทั้งหลาย เกิดอยู่ในมนุษย์โลกนี้เอง อบายสี่ ในพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ทรงยืนยันแน่นอน ว่าอบายนั้นมีอยู่จริง และคนทำชั่วย่อมเกิดในอบายจริง พระพุทธเจ้าทรงข้ามพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะแล้ว ตรัสไว้ในอิติวุตกะติกนิบาต แห่งคัมภีร์ขุตตกนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟสามกองนี้ ได้แก่ไฟคือราคะหนึ่ง ไฟคือโทสะหนึ่ง ไฟคือโมหะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟสามกองนี้แล ย่อมเผาผลาญสัตว์ทั้งหลาย ไฟคือราคะ ย่อมเผาสัตว์ทั้งหลายผู้กำหนัดแล้ว ผู้หมกมุ่นอยู่แล้วในกามทั้งหลาย ยังติดใจ ยินดีในรสกาม แต่ไฟคือโทสะ ย่อมเผาผลาญนรชนทั้งหลายผู้อาฆาตพยาบาท ซึ่งชอบฆ่าสัตว์ ชอบรังแกข่มเหงทรมาน ส่วนไฟคือโมหะ ย่อมเผานรชนทั้งหลายผู้หลงงมงาย หลง ยึดถือตัวตนเราเขา อันขัดกับอริยสัจธรรม ไฟทั้งสามกองนี้แล ย่อมเผาหมู่สัตว์ผู้ไม่รู้สึกว่าเป็นไฟ ผู้หลงไหลหมกมุ่นยินดียิ่งในร่างกายของตน สัตว์เหล่านั้นพอกพูนนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อสุรกายและเปรตวิสัยอยู่ ทำให้ผู้เกิดในอบายทั้งสี่มีปริมาณมากขึ้น จึงไม่อาจพ้นจากบ่วงแห่งมารของกิเลสไปได้